ตัวอย่างที่ สาม นะคะ ถ้า U เป็นเอกภพสัมพัทธ์ A B และ C เป็นเซตใด ๆ ที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ เรากำหนดว่าให้สมาชิกใน Universe N U เท่ากับ หนึ่งร้อย หมายความว่าทั้งหมดนี้ค่ะ รวมแล้ว หนึ่งร้อย นะคะ N A คำว่า N A คือทั้งวงกลม A มีสมาชิก สี่สิบห้า N B มีสมาชิก สี่สิบ N C มีสมาชิก สามสิบห้า นะคะ N A intersect B บริเวณนี้นะคะ เรียกว่า A intersect B มีสมาชิกอยู่ สิบ N A intersect C บริเวณนี้นะคะ มีสมาชิกอยู่ สิบสี่ N B intersect C มีสมาชิกอยู่ สิบสอง นะคะ N A intersect B intersect C intersect สามเซตอยู่ตรงนี้ มีสมาชิกอยู่ หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น เขาสั่งให้เราหา N A union B union C คือเขาให้เราหาจำนวนสมาชิกที่อยู่ในวงกลมทั้งสามวงนี้ว่ารวมกันเท่าไหร่ เราจะเริ่มเติมจำนวนสมาชิกจากบริเวณในสุดเหมือนเดิมเหมือนสองเซตนะคะ เมื่อกี้เรารู้ว่า N A intersect B intersect C เท่ากับ หนึ่ง เนาะ ต่อไปเราจะเริ่มเติมจำนวนสมาชิกที่ สาม บริเวณนี้ต่อนะคะ มาดูที่ A intersect B ก่อน A intersect B เท่ากับ สิบ บริเวณนี้ค่ะ เท่ากับ สิบ ทั้งหมดนี้เลยเท่ากับ สิบ ทีนี้มันใช้ร่วมกับ C ไปด้วยแล้ว หนึ่ง แสดงว่า A inter A intersect B นะคะ มีสมาชิกเหลืออีก เก้า อ่า ที่ไม่ใช้ร่วมกับ C มาดู A intersect C บริเวณนี้มีทั้งหมด สิบสี่ เนาะ มันใช้ร่วมกับ B ไปแล้ว หนึ่ง แสดงว่า A intersect C ที่ไม่ได้ร่วมกับ B มี สิบสาม ต่อไป B intersect C คือบริเวณนี้ค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง ใช้ร่วมกับ A ไปแล้ว หนึ่ง เพราะฉะนั้น B intersect C ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ใช้สมาชิกร่วมกับ A ก็จะเป็น สิบสอง นะ เอ่อ สิบเอ็ด โทษที สิบเอ็ด นะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะเติมจำนวนสมาชิกอีก สาม บริเวณที่เหลือนะคะ ก็มาดูค่ะ N A สี่สิบห้า ทั้งหมดเนี้ยค่ะ สี่สิบห้า อ่า ทีนี้มันอยู่ในส่วน intersect ไปแล้ว ใช่ไหม เก้า บวก หนึ่ง เป็น สิบ สิบ บวก สิบ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวก สาม เป็น ยี่สิบสาม เนาะ ในเนี้ย ยี่สิบสาม A ทั้งหมดมี สี่สิบห้า สี่สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบสาม เท่ากับ ยี่สิบสอง ดังนั้นเหลือจำนวนสมาชิกที่เป็นของ A และไม่ได้ใช้ร่วมกับ B และ C เลย ยี่สิบสอง ตัว นะคะ ต่อไป B B มีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบ หมายถึงในวงกลมนี้ค่ะ มี สี่สิบ เนาะ แต่มันใช้ร่วมกับ B และ C ไปแล้ว เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม เก้า บวก หนึ่ง เป็น สิบ สิบ บวก สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด ก็ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นเหลือสมาชิกที่เป็นของ B เองจริงๆ แค่ สิบเก้า อ่า ที่ไม่ได้ใช้รวมกับใครเลย ต่อไป จำนวนสมาชิกในเซต C ค่ะ ทั้งหมดมี สามสิบห้า ทั้งวงกลมเนี้ย สามสิบห้า เนาะ แล้วลบด้วยจำนวนสมาชิกที่ใช้ร่วมกับ A และ B มีอะไรบ้าง ลบสิบสาม ลบหนึ่ง ลบสิบเอ็ด ตรงนี้คือ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ สามสิบห้า ลบด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับ สิบ อ่ะ เนาะ ตอนนี้เติมได้ เติมสมาชิกในเซต A B C ได้ครบแล้วนะคะ เราก็มาดูสมาชิกใน Universe เนาะ ถ้ารู้ว่าควรจะเติมนะคะ แต่จริงๆข้อนี้โจทย์ไม่ได้ถาม ทีนี้จำนวนสมาชิกใน ในบริเวณขอบเนี่ย เราก็จะหาได้จากจำนวนสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์ทั้งหมด ลบด้วยจำนวนสมาชิกใน A union B union C นะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบด้วย ยี่สิบสอง บวก เก้า บวก สิบเก้า บวก สิบสาม บวก หนึ่ง บวก สิบเอ็ด บวก สิบ อ่า ลบด้วยเท่านี้ เดี๋ยวเราไปหากันเนาะ อ่า ทีนี้มาดูค่ะ วิธีการหา N A union B นะคะ N A union B union C อ่า หาได้จาก ครูบอกว่าไงเมื่อกี้ตอน ตอนก่อนจะเริ่มใส่จำนวนสมาชิก ครูบอกว่าจำนวนสมาชิกใน A union B union C คือบริเวณนี้ทั้งหมดที่ครูแรงเงา ใช่ไหม ฉะนั้นมันก็เลยต้องหาจากจำนวนสมาชิกในแต่ละบริเวณที่เราเขียนไว้นะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง บวก เก้า บวก สิบเก้า บวก สิบสาม บวก หนึ่ง บวก สิบเอ็ด บวก สิบ ไม่จำเป็นต้องเขียนเรียงลำดับแบบนี้นะ บางคนอาจจะเขียนมาแบบนี้ ก็จะเป็น ยี่สิบสอง บวก สิบสาม บวก สิบ เก้า บวก หนึ่ง บวก สิบเอ็ด สิบเก้า บวก สิบเก้า อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เวลาบวก คงไม่ต้องสอนเทคนิคเนาะ พยายามบวกไอ้ที่มันครบ สิบ ครบ ยี่สิบ ก่อนนะคะ ตอนนี้มีแล้ว สิบ ใช่ไหม อ่ะ ตรงนี้ ยี่สิบ ตรงนี้ ยี่สิบ ก็จะมี สิบ สิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบสอง บวก สิบสาม เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้า อืม นะคะ เอ็น เอ Union B Union C เท่ากับ แปดสิบห้า ซึ่งก็ตอบได้เลยนะ แต่ทีนี้เราจะย้อนไปดูที่การหาจำนวนสมาชิกบริเวณที่เหลืออยู่ค่ะ เนาะ ค้างไว้นิดนึงเมื่อกี้ เพราะว่าบริเวณที่เหลือก็คือ เอ็น ยู ลบด้วย เอ็น เอ Union B Union C ที่ครูบอกก็คือบริเวณขอบตรงนี้ เรายังไม่รู้จำนวนสมาชิกว่าตรงขอบเนี้ยเท่าไหร่ ก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อย ลบด้วย แปดสิบห้า ซึ่งก็จะเท่ากับ สิบห้า นั่นเอง เนาะ ขออนุญาตลบตรงนี้ มันรก อ่า นะคะ อันนี้